Z T V.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลามาอัปเดตเรื่องราวแซ่บๆกับ เอ และ ztv กันแล้วค่ะ เริ่มต้นแซ่ช่วงแรกนี้เอก็มีทริปดีๆ จากบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดมาฝากกัน จะเป็นยังไงนั้นตามไปแซ่กันได้ใน Z Travel ค่ะ
Z Travel วันนี้พาคุณผู้ชมเดินทางไปกับบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดในกิจกรรม Trip to Do Good for Community with New Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ ชวนทำความดีและพาไปสัมผัสวิถีชุมชนพื้นบ้านอันอบอุ่นที่จังหวัดขอนแก่น พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่โชว์รูม isuzu ขอนแก่น รับ brief เส้นทางพร้อมฟังข้อมูล New Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ เอกลักษณ์แห่ง Premium Sport Off-Road ปลดล็อกทุกความท้าทายกับความแข็งแกร่งดุดันเพื่อนร่วมทางที่จะพาไปตะลุยในทริปนี้ค่ะ เติมพลังมื้อเช้าที่ร้านเอ็มโอร้านอาหารเช้าขึ้นชื่อที่ใครมาขอนแก่นก็ต้องมาปักหมุดกับเมนูขึ้นชื่อไข่กระทะ ขนมปังสอดไส้ก๋วยจั๊บยวนต้มเลือดหมู อิ่มอร่อยกันไปเลยค่ะ มาชิลกันต่อที่ Refill Coffee คาเฟ่สุดเท่ใจกลางเมือง ตกแต่งในสไตล์ลอฟต์เน้นความดิบของโครงสร้าง แต่ก็เติมความชุ่มชื่นด้วยต้นไม้ สัมผัสนุ่มละมุนของเครื่องดื่มแสนเก๋ และของหวานแสนอร่อย เดินทางมามีกินฟาร์ม ฟาร์มสวนเกษตรออร์แกนิก และร้านอาหารเสิร์ฟเมนูอาหารออร์แกนิกพื้นบ้าน ใช้วัตถุดิบจากฟาร์มที่ปลูกเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในฟาร์มยังมีเวิร์กช็อปต่างๆ และบริการฟาร์มสเตย์ครบครัน โดยมีการเชื่อมโยงชุมชนเข้ากับการท่องเที่ยว เน้นกิจกรรมเกี่ยวกับธรรมชาติ โดยให้ผู้คนมาอยู่กับธรรมชาติมากที่สุดค่ะและทุกคนก็ร่วมทำเวิร์กช็อปกระเป๋า Eco Painting พิมพ์ผ้าด้วยดอกไม้ใบหญ้า โดยเริ่มจากไปเก็บดอกไม้ใบไม้มาทุบลงบนผ้าก่อให้เกิดสีและลวดลายที่งดงาม กลายมาเป็นของที่ระลึกสุดแสนประทับใจ ปิดท้ายผ่อนคลายกับการแช่ฟุตบอล วันนี้ถือเป็นการใช้เวลาอันมีค่าได้ชาร์จพลังใจ สัมผัสพลังงานจากต้นไม้ดอกไม้และสายลมค่ะ มื้อเย็นจนค่ำอิ่มอร่อยว้าวกันที่ร้านฮักผาม่าน บรรยากาศดีอยู่ท่ามกลางธรรมชาติใกล้อุทยานแห่งชาติภูผาม่านที่เป็นเทือกเขาหินปูน มีหน้าผาตัดตรงลงมาคล้ายกับผ้าม่าน ดื่มด่ำกับธรรมชาติที่สวยงาม เช้าวันใหม่เริ่มต้นที่ร้านผาม่านฝัน คาเฟ่พร้อมวิวธรรมชาติ ดีไซน์สุด cute วิวสวยแนบชิดภูผาม่าน สุดอลังการเป็นฉากหลัง ตกแต่งอบอุ่นในแบบ earth tone สนามหญ้าสีเขียวมีเก้าอี้และร่มชายหาดวางไว้หลายมุม ไปต่อกันที่จุดชมวิวหนองสมอ ตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอภูผาม่าน อำเภอเล็กๆที่เต็มไปด้วยขุนเขา หนองสมอเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ที่สามารถมองเห็นวิวของภูเขาของผาม่านได้แบบทอดยาวตัดกับท้องฟ้า และมีเงาของภูผาที่สะท้อนลงบนผิวน้ำได้อย่างสวยงามค่ะ ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยกับการร่วมทำความดีที่โรงเรียนบ้านวังขอนแดง หนองยาป้อง ด้วยการมอบทุนอุปกรณ์การศึกษา อุปกรณ์การกีฬา เลี้ยงอาหารกลางวันให้กับน้องๆนักเรียน และยังได้เพลิดเพลินมีความสุขกับการแสดงจากน้องๆ งานนี้สุขใจ อิ่มใจทั้งผู้ให้และผู้รับค่ะ มื้อเที่ยงแซบนัวกันที่ตำเส้นแซบร้านขนมจีนส้มตำและอาหารท่ามกลางบรรยากาศขุนเขาและวิวภูเวียงเป็นฉากประกอบอันเพลินตาเมนูขนมจีนเป็นพระเอกของร้านทั้งน้ำยาป่าน้ำยาปลาร้าซาวน้ำยาแกงกะทิไก่แกงเขียวหวานรวมถึงส้มตำสารพัดชนิดค่ะ กิจกรรม Trip to Good for Community with New Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ สร้างความสุขอิ่มใจให้กับทุกคนเป็นอย่างมาก ก็ต้องขอขอบคุณ บริษัทตรีเพชร อีซูซุเซลส์จำกัดกับกิจกรรมดีๆแบบนี้ด้วยค่ะ